แป๊บนึงนะ ถึงบ้านนานแล้วครับผม เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเลย สนุกมาก การได้เจอแฟนๆที่เป็น เป็นพลังของผมเลย <coughs> เอาใหม่นะ เป็นพลังของผมเลย ถึงเหนื่อยก็มีความสุข อ่า เข้าใจ เพราะฉะนั้นแบบสบายมาก ก็ว่าจะนอนแหละตอนแรกแต่ว่า หิวอ่ะ ก็เลยเอองั้น กินกินไปคุยไปแล้วกัน เพราะว่านอนไม่หลับอยู่ดีอ่ะ โอ้ shit เฮ้ย กินไอ้นี่ทีไรเละเทะทุกที อืม ยังไม่ล้างหน้าเลย เล่นทวิต Recap เหรอ อยากให้ recap อะไรอ่ะ เหมือนเห็นคอมเมนต์หนึ่ง เอ้า เหมือนเห็นเซน เซนดี้เลย เซนดี้สวัสดีจ้ะหนู ไม่นอนเหรอลูก อ่าชอบโชว์ไหนของ ฟอร์ดบุ๊ก ใน แอล แอล ที่สุดครับ อ่าชอบโชว์ไหนของ ฟอร์ดบุ๊ก ที่สุด อ่า หรือชอบโชว์ไหนในคอน แอล แอล ที่สุด ได้หมดเลย อยากถามความเห็นเพื่อนๆ ชอบโชว์ไหนกันจ๊ะ ถ้าถามว่าผมชอบโชว์ใครนะ ผมชอบโชว์ของ ผมชอบยาพิษอะ ของวินนี่สตางค์ เท่มาก <coughs> สตางค์ร้องเพลงเพอมาก วินนี่ก็แรปเก่งสุดๆ นี่ผมจะบอกให้นะ อินไซด์นะ วินนี่มันแต่งแรปเองนะครับทุกคน เก่งมาก ผมชอบยาพิษ จองไว้น่ารักไหม น่ารักเนาะ ผมก็ผมพี่เฟิร์ส เอ้ย ผมเฟิร์สแล้วก็พี่จิม นั่งคุยกัน ก่อนออกมาว่า พี่ พี่จิม ไอ้เฟิร์ส เดี๋ยวเราแกล้งบ้าเลยแล้วกัน ตอนออกไป โคตรเหนื่อย เพื่อนสนิท ชอบเพื่อนสนิทเหรอ ไหนมีใครชอบเพื่อนสนิทกดหนึ่ง เพื่อนสนิท เพื่อนสนิทกดหนึ่ง ปอปอเช็คกล้องหน่อยครับ ทำไมอะกล้องเป็นไรอะ กล้องก็ชัดนี่ ใครชอบเพื่อนสนิทกดหนึ่ง จริงเพลงนี้บุ๊กก็เป็นคนเลือกนะ ฟอสตามใจอย่างเดียว ก็คุยกันว่าเออบุ๊กมันก็ถามอะไรว่าเออฟอสอยากร้องเพลงอะไร นี่ก็บอกว่าเออบุ๊กเพลงอะไรก็ได้แล้วแต่บุ๊กเลย จริงๆร้องอะไรก็ได้จริง บุ๊กก็ไปคิดมา มันก็แบบส่ง list เพลงนี้มาให้ลงให้เลือก แล้วก็เออบุ๊กก็ถามชอบเพลงนี้ไหมว่าเออเพลงนี้ก็ดีนะอะไรเงี้ยก็เออ งั้นลองเพื่อนสนิทละกันอะไรเงี้ย แป๊บนึงนะยังไม่เห็นคอมเมนต์ใครทั้งนั้น เพราะว่าฉันตัก คาเวียร์อยู่ โอ้ยวันนี้กินคาเวียร์พรุ่งนี้ไปกินลาบดีกว่า จะกินจิ้มจุ่ม ตีสอง สี่พันคน จากกันโดยสมบูรณ์นี่ก็ชอบ ดีมาก ดีทุก stage เลยจริง <sighs> เออแต่ว่านี่ มันมีคำพูดหนึ่งของน้องโฟร์เนี่ยที่ผมแบบ ฟังแล้วแบบ ทัชใจมากก็คือ ผมเนี่ย ไม่มีแบบ วัยรุ่นในโรงเรียนเลยเพราะว่ามันทำงานตั้งแต่เด็กถูกปะ อืมก็เข้าใจน้องมันนะเพราะว่า เอ๊ะ เข้าใจน้องมัน เออจะบอกว่าเข้าใจก็ไม่ใช่เพราะว่า ตอนเราอายุสิบหกเราก็ไร้สาระอยู่กับเพื่อนเป็นวันแต่มันคือทำงานแล้วอะ เก็ตไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแบบพวกผมก็จะเป็นพี่เป็นเป็นเพื่อนมันนั่นแหละ ซึ้งใจมากที่มันบอกว่าเออ พวกพี่ก็เราก็เหมือนเป็นเพื่อนเราก็เหมือนเป็นเพื่อนมาเนาะเพราะว่าเราอยู่กับมันบ่อยมาก โฟร์มันก็จะมีอะไรมันก็จะมาเรียกเฮียสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี โอ้สวัสดีพี่ชายอย่างเงี้ยเจมีไนน์ก็จะ yo bro เออมันก็ จริงชอบครอบครัวนี้มากเลย เป็นอะไรที่ดีมาก จริงๆผมว่าสิ่งหนึ่งที่ดีที่สุดเลยนะ ของการอยู่บ้าน จี เอ็ม ที วี เนี่ย คือเด็กทุกคนเนี่ยมันรักกันมากๆอ่ะ แล้วมันช่วยกันแบบหมด แบบสุดใจอ่ะ คือพวกเราไม่มีใครไปคนเดียวเราจะไปกันเป็นแพ็ค เพราะพวกเรารักกัน เด็กแม่งโคตรรักกันเลยบ้าน จี เอ็ม ที วี อ่ะแบบสุดๆอ่ะ น้องช่วยพี่พี่ช่วยน้องเพื่อนช่วยทุกคน ประทับใจครอบครัวนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่ารัก รักกันโคตรๆอ่ะ ที่สุดแล้วอ่ะ คือฐานแม่งแบบแข็งแรงอ่ะ ชอบมาก แม่งมีความสุขจริง ฟังนะ อ่ะ สี่พันห้าร้อย คน เปิดคำเปิดให้ถาม อยากถามอะไรถามได้เลยจ้ะ ตอบได้ก็จะตอบแต่ถามเกี่ยวกับโชว์แล้วกันนะหนึ่งสองสาม ถาม อืม ใครดื้อสุดใน แอล แอล ดื้อสุดเหรอ ดื้อสุด ดื้อสุดใน แอล แอล เหรอ ดื้อสุดเหรอ ดื้อในดื้อในเรื่องอะไรอ่ะ ดื้อในเรื่องอะไร คือจริงถ้าถามว่าทำไมผมใช้ช้อนใหญ่นะเพราะว่าคือจริงมันต้องมีที่เปิดนะ แต่ว่า <laughs> ร้านเขาลืมที่เปิดมาให้ แน่ๆเลยเพราะว่ามันไม่มีมันจริงๆมันจะเป็นคลิปตัวหนีบแบบ แต่ไม่เป็นไรผมแบบใช้ ใช้แรงไง แรงผมเยอะ แกะ ฮัลโหล กลับมาแล้วจ้า เออจากกันโดยสมบูรณ์นี่มันเพลงนะจริงนะผมชอบมากเลยนะ ชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งพอเป็น จิมมี่ซีมาร้องนี่ก็คือแบบดีอ่ะ พี่จิมแม่งสุดยอด พี่จิมแม่งเป็นคนที่แบบว่า สุดๆสุดทุกทาง พี่จิมเนี่ย สุดยอด ไม่รู้จะสรรหาอะไรพูดกับผู้ชายคนนี้ จริงๆพี่เขาน่าจะเป็นยอดมนุษย์อะ คนอะไรมันจะโฟกัสได้ขนาดนั้นวะ ทำไมบุ๊กเลือกเพลงเพื่อนสนิท เพราะว่า เราเนี่ย ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าพวกเราฟอร์ดบุ๊กอะ เป็นเพื่อนกันมานาน เราก็เลยคิดว่าเออ งั้น มันจะมีเพลงอะไรที่แบบว่า relate กับคำว่าเพื่อน ได้บ้าง เราก็ไปนั่งก็เลือกกันมาหลายๆเพลงก็เป็นเพลงธีมเพื่อนนะครับหมายถึงว่าเพลงแรกอย่างเงี้ย ก็เป็นเธอเธอ เพื่อนเราชอบอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นชองน่ารักน่ารัก ส่วนเพลงเพื่อนสนิทก็จะเป็น feel ซึ้งใช่ไหมทุกคนมันเป็น feel ซึ้งเนาะใช่ไหมจ๊ะ ขมตรงไหนมันเวซึ้ง มันคือซึ้งมันไม่ขม ซึ้งใช่ไหม ทำไมร้องไห้เหรอ ผม คือคนเราเนี่ย พอเวลาเราร้องไห้นะ การร้องไห้มันคือแบบ ด้วยอารมณ์ ของเพลงอะ ด้วยอารมณ์ของเพลงนะครับเราอะ เรารู้คำทุกคำที่เราร้องเพลงอะ ครูก้องเคยบอกกับผมว่า มันไม่มีเสียงที่สูงที่สุดหรอก มันไม่มีเสียงที่ต่ำที่สุดหรอก แต่ว่าเสียงที่เพราะที่สุดอะ คือเสียงที่เราร้องออกมาจากใจ เพราะฉะนั้นแล้วการร้องเพลงอะมันก็เหมือนกับการ เหมือนเราเล่นละครบทหนึ่ง หมายถึงว่าเวลาเราร้องเพลงเราก็ต้องอินกับเพลงถูกป่ะครับ ในทุกๆเพลงที่เราร้อง เพราะว่ามันคือ inner เวลาเล่นละครเหมือนกัน มันคือหลักการเดียวกันอะเพราะฉะนั้นเล่นละครอะเวลาเราเล่นเป็นตัวละครเราก็ต้องรู้สึก เพราะถ้าเราไม่รู้สึกแล้วเราเล่นอะมันก็คือปลอม การร้องเพลง ถ้าเราจะร้องเพลงให้มันเพราะที่สุดอะ เราก็ต้องร้องด้วยการใช้ใจร้อง อืม นั่นคือ ซึ่งก็ต้องขอบคุณบุ๊กที่ส่งมาดี อืม คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะร้อง ผมจะน้ำตาคลอร้องไห้หรือว่าอะไร แต่ว่ามันเป็นณโมเมนต์ มันเป็นณโมเมนต์นั้นที่เราอยู่ใน เราอยู่ใน เราอยู่กับคนตรงหน้า เราอยู่กับเพลง เราอยู่กับคำที่เราร้องออกมาจากใจ ใช่ครับ ก็ ก็ตามนั้นแหละครับ เพลงมันเศร้าอ่ะ อืม แต่สนุกดี ก็เป็นไงครับ แต่ปีนี้มีใครคิดไหมว่า ฟอร์ดบุ๊กจะมาเวนี้ หึ มีใครไหมจ๊ะ คิดว่า กล้องมันเบลอร์เหรอ เข้าใจง่ายเบลอตรงไหนเนี่ย ทันไรเนาะ เพราะฟอชอบกินไปคุยไปคุยกับแฟนๆ บางคนบอกดีใจมากทันไลฟ์ฟอร์ส ผมก็ไลฟ์บ่อยอยู่นะ แต่ผมชอบมาแบบฟ้าแลบอะ มาไม่บอก ไม่ได้เพราะดู live streaming พัง โอ้ เสียใจด้วยนะครับ บุ๊กหลับแล้ว มันบอกผมว่าถ้ามันกลับถึงห้องมันมันจะสลบเลย แต่ผมอะพลาด คือจริงก็ง่วงแต่ว่า พอเข้าไปเล่นเองแล้วมันก็แบบอยากอ่าน <coughs> โอ้ยขอโทษครับ มันอยากอ่านนู่นอ่านนี่ไปหมดอะ มันก็ ขออีกหน่อยแล้วกันวะอะไรเงี้ย อ่ะถามต่อถามต่อเลย ถามอะไรก็ได้ ลูกตาเห็นอันไหนก็เดี๋ยวอ่านนั้นแหละครับ หนึ่งสองสาม ถ้าเป็นพี่ฟอนเลือกเพลงอีกเพลงพี่ฟอนจะเลือกเพลงอะไร อีกเพลงเหรอ เอาพูดแบบจริงๆตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดนะว่าผมจะ อืม แต่ถ้าเป็นผมเลือกเองเหรอ ผมคงร้องแบบ Bad Girl เพลงมันแบบดนตรีมันเซ็กซี่ รีวิวบุ๊กหน่อย เก่งคนเก่ง ตั้งใจ ขยัน แบตอ่อน ภูวินแม่งโคตรหล่อผมบอกเลย เด็กบ้าอะไรแม่งหล่อชิบหาย ยิ่งเวลาแม่งพูดภาษาอังกฤษนะโอ้ คูณก็สิบเข้าไปเลยอะ เพอร์ต้าน่ารัก เด็กน่ารักมาก ต้ากับเพอร์ตั้งใจอ่ะ คือทุกคนก็ตั้งใจหมดแหละ แต่คือต้ากับเพอร์ก็จะคุยกันเรื่องเพลงตลอดเอ้ย พี่ชายผม อย่างนี้ดีไหมดนตรีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย <sighs> ดีแล้ว ที่เขาคู่กัน ได้อยู่น่าจะผ่านแปดชั่วโมงไปได้อยู่ กินรองท้อง คำถามสุดท้ายจ้ะ หนึ่งสองสาม โทมาฟอกอะไรวะ โทมาฟอกเป็นไงน่ารัก ลูกปอปอเองน่ารักมาก ชอบมาก ตอนแรกไม่เคยเข้าใจเลยว่า อะไรพวกนี้ฮิวใจเราได้ยังไง แต่เออฮิวใจเราได้มากๆอะ ในวันที่เราเหนื่อยเนี่ย เรามองหน้าลูกเราเราก็ฟินแล้วอะ รีวิวฟอนต์หน่อย <sighs> พูดไม่เก่งอะเนี่ยครับ ไปแล้วนะจ๊ะ บาย